สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ปอขอสปีดโบ๊ทคืน ปอตนุภัทรขอรับสปีดโบ๊ทคันเกิดเหตุ แตงโมนั่งตกน้ำคืน แต่ถูกอัยการคัดค้าน เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบเก้า กันยายน หกห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ศาลจังหวัดนนทบุรี นางสาวสุภาพร นิปวณิชหรืออัยการดาว ได้เดินทางมาที่ศาลจังหวัดนนทบุรี พร้อมเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ทางปอตนุภัทรเลิศทวีวิทย์ ผู้ต้องหาคดีแตงโมได้เดินทางมายื่นเอกสารหลักฐานต่างๆ กับทางอัยการจังหวัดนนทบุรี แต่เนื่องจากคดีของแตงโมยังไม่ถึงที่สิ้นสุด อยู่ในระหว่างการตัดสินดำเนินคดีของศาลจังหวัดนนทบุรี ทางตนจึงชี้แจงไปว่าไม่สามารถอนุญาตให้ยื่นเรื่องขอเรือสปีดโบ๊ทกลับไปได้ ทำให้นายปอได้กลับไปแล้ว แล้วนำเอกสารหลักฐานของเจ้าของเรือสปีดโบ๊ทพร้อมทั้งเจ้าตัวของเรือสปีดโบ๊ทมายื่นหลักฐานขอเรือคืนจากศาลจังหวัดนนทบุรีด้วยตนเอง อันนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลว่าจะคืนให้หรือไม่ แต่ความเห็นของตนในฐานะอัยการจังหวัดนนทบุรี มีความเห็นคัดค้าน แต่ในส่วนของหลักการต้องชะลอไว้ก่อน เพื่อรอให้คดีถึงที่สิ้นสุดก่อน แต่เขามาขอใช้สิทธิศาล ศาลเลยมีหมายคำร้องไปทางพนักงานสอบสวน ตนเลยต้องมาคัดค้านคำร้องในวันนี้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอทคอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ